สวัสดีค่ะมื้อนี้กะแม่น้องแอนนี่จะทำน้ำแตงโมปั่นเด้อพอดีว่าเมื่อวานน่ะไปตลาดวันอาทิตย์เอ้ยแดงดีอยู่เด้เอ้าพอกินของเพิ่นอยู่ดอกจ้าเพิ่นขายลูกละยี่สิบอืมถ่ายรูปทำให้แฟนค่ะ แล้วก็ให้ลูกพร้อม ส่วนตัวกะบ่ค่อยกินตอนเช้าอะอุ้ยลืมว่าเมื่อวานน่ะ ไปตลาดนัดวันอาทิตย์มาได้ตับแบบสดมาก แต่กลับมาว่าสิกินจุตับ น้ำปลาเบิดจ้ะ น้ำปลาเบิดก็เลยเอาใส่ตู้เย็นไว้ก่อนแล้วก็สิกินมื้อนี้ล่ะเดี๋ยวจะได้ไปส่งลูกไปเรียนพิเศษแล้วก็จะแวะไปหาซื้อน้ำปูน้ำปลาปลาแดกไว้เฮือนไว้ซานอยู่จ้ะดีแดงดีเนาะเบิ่งแน่
How about you? Dad, if if I have enough stamps, if I have all of the stamps, Dad, Dad, if I have all of the stamps, I will,
Yeah. Mm-hmm.
น้ำแตงโมไหมล่ะ
after I get all the stamps, I will buy something for you.
Mm-hmm. You will?
Yeah.
ใจดี แปลกๆ นะทุกวันนี้
Well, I want you to buy something for yourself too, not just me.
หรือว่าจังใด วะ
At seven eleven, I'm going to buy, I'm going to buy, I'm going to buy four candy bars.
Wow.
And you can have two. No, no, I will buy six of them.
เดี๋ยวสิปั้นหลายเลยเด้อจ้ะ จะปั้นเยอะๆเลยเพราะว่าลูกก็จะได้กินนำ
I
พ่อเขาชอบให้กินผลไม้ เออ อันนี้เนื้อมันแน่นดีได้นี่พอตัดเขาก็รู้เลย
Yes, I am.
อยู่จนอยู่ฮาบก็อยู่ไปจังซั่นจ้ะพี่น้องจ้าบ่ต้องไปน้อยอกน้อยเนื้อต่ำใจชีวิตเรามันมีขึ้นมันก็มีลง เอ้ยมันมีลงมันก็มีขึ้น
How many minutes until nine o'clock?
บ่ต้องไปน้อยอกต่ำใจโอ้ยปะผัวก่อนไปหาผัวใหม่รวยๆห่วยมันบ่ได้ใดอย่าไปคิดจั่งซั้น
Nine minutes until nine.
ลูกเต้าเดะสะเขาจะอยู่จั่งใดขาดพ่อขาดแม่แล้วอีกอย่างน่ะ เงินทองมันหาได้จ้าทุกมื้อนี้หาเงินง่ายอยู่เดะอืมตรงๆซะมื้อนี้มันทุกมื้อนี้หาเงินง่ายเข้าไปอินเทอร์เน็ตเขาก็สอนนั่นสอนนี่อะจ้ะรายรับเล็กๆน้อยๆมันก็เข้ามาและอีกอย่างขอแค่เรากล้าทุกอย่างมันก็เป็นไปได้เบิดละจ้ะ
Nine.
คือแต่จะว่าสิไปหาผัวไหมหาผัวไหมโอ้ย บ่ไหวเด้อ คันได้ยินไผเว้าต่อหน้านี่มีมีหามีด่านะเอาตรงๆบ่มักคำนี้เลยอะ ประมาณนี้แหละค่ะเดี๋ยวแม่อันนี้เอาไปปั้นก่อน น่าจะต้องทำอาหารให้ลูกเลยนะเพราะว่าเขาจะไปเรียนพิเศษ ได้แล้วจ้ะ เดี๋ยว เป็นฟองๆนี้คือจังว่าเบิ่งอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนาะเบิ่ง ที่คุณตั๊กบงกชพี่ตั๊กบงกชนะเพิ่นสอนอ่ะเพิ่นบอกว่าที่มันเป็นฟองๆมันเป็นแก๊สของผลไม้ มันถ้ากินเข้าไปมันสิแน่นท้องแม่แอนนี่ก็เลยจะตักออกนะคะบ่รู้ว่าจั่งใดเด้อแต่ว่า เราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่ฟังขึ้นน่ะมันเป็นอะไรที่ฟังได้อ่ะ แล้วมันบ่เสียหายนะก็คงจะบ่อยากกินดอกเนาะฟองๆนี่แต่แม่อันนี้จะตักออก ปั้นออกมามันคือยุอ่ะ สิอิ่มบ่ล่ะ แอนนี่มาเอาลูก
หนูไม่เอาอ่ะ
ไม่กินเหรอ
ไม่เอา
จะเอาอาหารเหรอ
ไม่เป็นแบบไหนอ่ะ
น้ำแตงโมไง
ไม่เอา
อ๋อ
แม่กินไหม
ไม่เอาไปให้พ่อไปถ้างั้น
ทำไมอ่ะแม่ลองชิมแล้วเหรอ
ง่ายเนาะชีวิตนี่ ไม่คือน่ากินเหรอ แน่นดีแล้ววะ อืม เดี๋ยวเป็นอาหารให้ลูกก่อน